เท่าที่ดูตามสื่อมวลชนนะครับก็ไล่ไปเลยครับ ไม่ว่าจะของไทย พี บี เอส ของ ที เอ็น เอ็น ของ Spring News ของ Reporter แล้วก็ของช่อง สาม ก็เห็นว่าเน้นกันเรื่องว่าท่านนายกบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพเยอะมันเหมือนกับ Ferrari สิบสอง สูบ แต่วันนี้ตอนนี้วิ่งแค่ หก สูบ ปกติตอน Ferrari มันก็มีทั้ง สิบสอง สูบ แปด สูบ หก สูบนะ ถ้า Portofino มันก็แค่ แปด สูบ ถ้าท่านพูดถึง สิบสอง สูบ รุ่นใหม่ล่าสุดก็น่าจะ แปดหนึ่งสอง Superfast นะเนี่ย สิบสอง สูบ ราคาล่าสุดผมว่าน่าจะสัก สามสิบห้า ล้าน สามสิบหก ล้าน ผมก็เลยอยากจะเสนอมุมมองของของผมในฐานะที่เป็นสสฝ่ายค้านว่าเราเป็น electronic bus เรามาเป็น e-tram ที่มันเป็นฝีมือของคนไทยคนอีสานดีไหมนะครับ มันดีต่อสิ่งแวดล้อม มันทำให้การขนส่งคมนาคมดีขึ้น มัน made in Thailand คันหนึ่งเห็นเขาบอกว่านั่งได้ ยี่สิบสามสิบ คน ก็ไทย พี บี เอส ทำทำ documentary หรือทำไอ้เรื่องสารคดีเนี่ยเชื่อว่าแทรมน้อยอีสานนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปดูกันว่ามอีสานมขอนแก่นเนี่ยเขาทำเรื่องแทรมน้อยอีสานให้เป็นรถรางขนาดเล็ก แอล ที อาร์ เขาบอกว่าใช้งบไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นรถบัสเมล์ไฟฟ้าถ้านำเข้าเนี่ยมัน สิบ ล้าน ถ้าผลิตในเมืองไทยเนี่ยมันแค่ เจ็ด ล้าน เจ็ด ห้า สามสิบห้า ถูกไม่ถูก ก็เท่ากับว่า Ferrari หนึ่งคันมันได้รถ เมล์ไฟฟ้า รถแทรมไฟฟ้าเนี่ยห้าคัน นั่งได้ร้อยกว่าคน กับนั่งได้แค่ สอง คนที่อาจจะมีแค่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ top สองเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ที่จะได้มีโอกาสนั่ง Ferrari กับเขาบ้าง แต่อีก เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่มีขนส่งสาธารณะที่ดี ก็เลยอยากจะเชิญชวนนายกรัฐมนตรีในมุมมองใหม่นะครับว่าเป็นมุมมองแบบนี้ก็อาจจะก้าวได้ไกลแล้วก็ก้าวด้วยกันกับพี่น้องประชาชนดีต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่ทิ้งคนที่อาจจะไม่มีงบประมาณพอที่ สามสิบห้า ล้านที่จะได้นั่ง Ferrari กับเขาบ้างครับ
แนวคิดแบบนี้มันเหมือนอาจจะดูคนอาจจะดูเป็นไปได้ยากอะไรอย่างเงี้ยครับมองว่ารัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบมหภาคยังไงบ้าง
ผมคิดว่าวิธีเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยระหว่าง Ferrari กับ Electric Bus ของผมเนี่ยมันคล้ายๆกับงบประมาณที่คุยกันเมื่อวานเลยนะที่รู้สึกเหมือนกับว่าเอาแบบบนลงลงล่างกู้มาแล้วก็โปรยเงินลงจากบนลงล่างแล้วคิดว่ามีพายุเศรษฐกิจแล้วทุกอย่างมันจะหายไปในระยะปีสองปีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นปัญหาโครงสร้างระยะยาวที่คนในพื้นที่ไม่มีขนส่งขนส่งสาธารณะมาเป็นเวลานานไม่มีสาธารณสุขที่ดีมาเป็นเวลานานไม่มีการศึกษาดีๆในอุดรมาเป็นเวลานานน้ำไม่มีดินไม่มีอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปในเวทีอุดรแล้วก็เข้าใจว่าสสเท้งก็ได้อธิบายให้ฟังว่างบเรื่องเกี่ยวกับแก้ไขปัญหาที่ดินเรื่องของน้ำเรื่องของสาธารณสุขหมอหนึ่งคนที่นี่ดูแลประชากร สองพันห้าร้อย คนในขณะที่ค่าเฉลี่ยประเทศหมอหนึ่งคนดูแลอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยผมเลยคิดว่าคำว่าลมใต้ปีกคนตัวเล็กของผมเนี่ยมันคือการดูแล ความกินดีอยู่ดีของประชาชน ทีละเล็กทีละน้อยซึ่งเมื่อมันรวมกันเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ไม่แพ้พายุหมุนเศรษฐกิจที่อาจจะเป็นพายุหมุนที่มันทำลายล้างทุกอย่างก็ได้ มัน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 ไม่ได้หมายความว่าเป็นพายุหมุนแล้วมันจะทำให้รู้สึกร่มเย็นมันอาจจะเป็นพายุหมุนที่ทำลายทุกอย่างโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสถานะการคลังระยะยาวของเรา เพราะว่าการที่เราไปกู้มาในอนาคตดอกเบี้ยมันก็ขึ้นตาม แล้วก็คนที่หาเช้ากินค่ำคนที่ซื้อของใน Eve and Boy หรือว่าใน Mac นี่โปรโมทให้คนไทยทั้งสองแบรนด์ก็ต้องมาเสียภาษีคืนในอนาคตอยู่ดี ผมก็เลยคิดว่ารัฐบาลที่ที่ไม่จนปัญญาจนเกินไปเนี่ยมันก็มีวิธีคิดที่มากกว่าแค่เอางบประมาณจากคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน กระเป๋าซ้ายแล้วย้ายมาให้กระเป๋าขวาแค่นั้นเอง อันนั้นมันแค่ redistribution of wealth หรือว่า